ไปขึ้นไปเลยปะ
ไปแล้วครับถึงศูนย์คาวาซากิพัทยาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารับรถ ZX25R นะครับ โอ้นี่เป็น ZX6
มาแบบมั่วๆนะครับ มาถึง แล้ว
เซลล์บอกว่ารถมาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้จอดอยู่ตรงไหน
รอZX6กลับเลยไหม
ครับ
ว่าไงฮะ
มารับรถครับ
ครับ ZX อยู่ข้างในครับ
ครับ โอเคครับ ตัวเป็นๆครับ เห็นครั้งแรกครับ ZX25R โอ้คันจริงหล่อมากครับ ผมจองผมก็ไม่ได้ดูรถเหมือนกัน ผมก็เห็นในเน็ตจองเลย
สวยไหมครับ
สวยมากครับพี่
ครับ
สวยมากครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ก้อยใช่ไหมครับ อ๋อ พี่เซลก้อยนี่
มีแต่คนเข้ามาดูเมื่อตอนเช้าไลฟ์สดแล้วก็เขาก็มาดูก่อนเขาอยากเห็นรถตัวจริง
อ๋อ มากี่คนครับ
นะ
มากี่คน
หลายคนอยู่หลายเจ้า
อ๋อเขามารีวิวก่อนแล้วเหรอ
ไม่เขาก็มาดูตัวจริง เขามาดูว่ามันเป็นยังไงสวยไหม
อ๋อ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนได้ไหม
ได้ได้
สตาร์ทรถ ZX25R ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ <laughs> โม้ไว้ก่อน จริงไม่จริงไม่รู้ เข้าข้างตัวเอง
โอ้ก่อนนะสีขาว ได้ เหมือนZX6เลยอ่ะ
ตัวจริงคันใหญ่มากนะครับ ดูในรูปเล็กๆนะครับ แต่ว่า ของจริงใหญ่ครับ นี่คือการสตาร์ทครั้งยนต์เครื่องยนต์ ZX25R คันแรกในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆ
ตอนนี้เขามารอดู
วันนี้กี่คัน
ประมาณ6
ดูหมด
ค่ะ
รอบหน้าน่าจะไปเยอะ
แต่ที่กรุงเทพเหมือนกันก็
traction นะครับ นี่คือ traction 3 ระดับ โอเค เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแล้วกัน เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะเทียบสเปคกับ ZX6 ให้ดูนะครับ แล้วก็ Ninja400 ว่ามิติตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
กระเป๋าของช่อง
นี่ก็ดูกันคร่าวๆไปก่อน ตัวจริงสวยมากครับตัวจริงสวยมากใครที่กำลังลังเลอยู่ผมบอกได้เลยว่า น่าเล่นครับรุ่นนี้น่าเล่นจริงๆ สวยครับสวย
เอาเลยพี่จอ
นี่ไงสวยจริงสวย
มองที่เหมือนกันในหกเลยนะ
ยาวแล้ว
ตอนแรกนึกว่าจะเพียวนะ
ใช่ผมก็คิดว่าน่าจะมาแบบ
นี่ครับดู
อ่าใช่
สำหรับใครที่แบบเป็นสายล้อโตนะครับ ระยะแก็บยางกับสวิงอาร์มนี่เหลือเยอะนะครับ ไม่แน่อาจจะใส่แม็ก5นิ้วแล้วก็ทาง180 190ได้เลยนะครับตรงนี้ใครที่ อยากดูมุมนี้นะครับยังไม่มีเจ้าไหนบอกเลย
สามขึ้นตัวเยอะนะ
อาจจะใส่ล้อโตได้ถึง180นะครับใส่แม็ก Z900 ได้เลย สวิงอาร์มเผื่อไว้เยอะครับ
ก็ จะให้ช่างอธิบายให้ฟังพี่ก็ฟังไปด้วยเลย โอเค ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาอธิบายเกี่ยวกับการใช้รถให้ฟังจ้ะเอาเลยค่ะช่างโจ้
นี่ครับช่างโจจะอธิบายการใช้รถ
ครับผมครับสวัสดีครับผมช่างโจ้นะครับจากมิตรยนต์คาวาซากิพัทยาครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายการใช้งานคร่าวๆนะครับคร่าวๆว่า
ครับ
ตัว ZX25 ตัวนี้มีระบบอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจุดเด่น หนึ่งเลยครับคันเร่งไฟฟ้า นะครับ ได้เปรียบรุ่นพี่เลย ครับตัวนี้จะไม่มีสายคันเร่งนะครับเหมือนพวก ZX10 ตัวนี้ชุด ECU จะเกรดเดียวกันกับตัวZH2 นะครับ ECU จะตรงข้างเลย นะครับในส่วนของ Power Mode นะครับ Power Mode รุ่นนี้จะมีอยู่ 2 โหมดนะครับก็คือ F กับ L ก็คือ Full กับ Low นะครับตัว Low ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ประมาณ 70% นะครับตามที่ทางคาวาซากิได้บอกไว้ นะครับในวิธีการปรับโหมด power นะครับ ให้กดที่ปุ่ม select นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับโหมด power จะกระพริบ นะครับแล้วก็กดเลือกนะครับ นี้ก็จะเปลี่ยนเป็น L ก็คือ low นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับ
มันเป็นระดับ
โหมด low จะหยุดกระพริบนะครับแล้วก็ไปต่อที่ตัว traction control นะครับซึ่งตัวนี้จะมี 3 ระดับนะครับ ปุ่มล่างนะครับจะเป็นปุ่มปรับเลือกระดับ traction control นะครับมี 3 ระดับ 1 2 3 แล้วก็สามารถปิดได้นะครับตรงที่ตำแหน่ง off นะครับอันนี้ก็คือ off ครับส่วนถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวเตือน Quick Shift นะครับซึ่งในรุ่นนี้ จะใส่ Quick Shift แบบ up down มานะครับ วิธีการเปิดปิดการใช้งานก็คือกดปุ่ม select ค้างไว้นะครับ ครับ อันนี้คือหายไปแล้ว อันนี้คือการปิด
อ๋อกด select ค้างไว้
ใช่ครับตัวนี้คือการปิด
ชิปจะ
quick shift
ไม่ทำงาน
ครับ quick shifter จะไม่ทำงาน ถ้าเราต้องการเปิดเรากดปุ่ม select ค้างไว้นะครับจนกว่าตัวหนังสือจะขึ้นมา
ตอนแรกที่
แต่ up down เราเลือกไม่ได้นะครับ คือมัน เลือกได้แค่เปิดปิดนะครับ เวลาเราใช้เราก็ใช้
คือตัวส่งเอาไป
up down
เลื่อนไป สั่ง
ส่วนไฟที่เห็นกระพริบอยู่เนี้นะครับ จะเป็นตัว shipment mode ครับ ซึ่งอยู่ในโหมดส่งมอบรถยนต์ส่งมอบรถใหม่นะครับ ซึ่งคันนี้ยังไม่ได้เข้าคอมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าคอม shipment mode ให้ อันนี้ขอมารีวิวก่อนนะครับ สำหรับ โหมดหน้าจอการแสดงผลนะครับ ปุ่มแรก Audio นะครับ การแสดงเลขกิโลนะครับระยะการใช้งานนะครับ กดปุ่มบนหนึ่งครั้งนะครับ จะเปลี่ยนไปเป็น Trip A นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนเป็น Trip B ครับ ถ้าต้องการ reset นะครับ ให้กดปุ่ม บนนะครับ กดค้างไว้นะครับ จาก 1.4 ก็จะเซตเป็น 0.0 นะครับ อันนี้คือการเซต นะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างนะครับ จะ control เกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กดหนึ่งครั้งจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแบบเฉลี่ยก็คือ average นะครับ ถัดมาก็จะเป็น range นะครับ ซึ่งน้ำมันในถัง สามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ถ้ามาโหมดนี้มันจะแสดงตัวเลข ให้เรารู้นะครับว่าวิ่งได้อีก
แล้วเลขกิโลปัจจุบันนะพี่เท่าไหร่ ดูยังไง
ปัจจุบันตอนนี้ 1 กิโลเมตรครับ
กิโล
เกิดจากการทดสอบที่โรงงานผู้ผลิตนะครับ โหมดถัดมาก็จะเป็น อุณหภูมิเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้อยู่61นะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิอากาศครับ intake air ครับ การแสดงผลก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนไฟสีแดงนี้ก็จะเป็นไฟเตือนเกี่ยวกับระบบน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟแดงติดขึ้นพร้อมการน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไฟแดงตัวนี้จะต้องดับนะครับ อันนี้ปกตินะครับ ส่วนไฟตัวนี้เดี๋ยวรอลบ รอลง shipment mode แล้วมันจะหายไปครับ ตัวนี้redline 17,000 รอบ จะได้กว่าสเปคอินโดอยู่
อินโดได้18,000ใช่ไหมพี่
อินโดได้ครับ19 18ตัวนี้นะครับสิ่งที่ให้มาหนึ่งอย่างนะครับ อยู่ใต้เบาะก็จะเป็นปลั๊ก USB แต่จะใช้ยากหน่อยนะ
มี USB แถมด้วยครับ
มันคล้ายๆZ900 RS ซ่อนไว้ไหน
อ๋ อ
อยู่ข้างในนะครับ
นะครับ ชุด
ในมากอยู่ใต้นี้เลย
USB ครับ
USB เอาไว้ทำอะไร
ก็ไว้ชาร์จพวกโทรศัพท์พวก power bank อะไรเราอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเสียบยังไงครับ
มันจะมีจุกอยู่ข้างในครับ
อ๋อเราจะดึงออกมาอย่างนี้เหรอครับ
แต่ถ้าจะเปิดจริงๆ
เราต้องหาสายต่อ
แผงก็เสียบมาข้างหน้าครับ
เนี่ย หมุด 6ตัวเนี่ยหมุด6ตัวนะเปิดได้เลย
หมุดก็แค่จิ้มไขควงลงไปก็ดึงออกจิ้มไขควงลงไปก็ดึง
อ๋อเป็น
เดี๋ยวเปิดให้ดูนอกรอบอีกทีนึง
standby ไว้ให้เราต่อมาใช้งาน
ต่อ
ใช่ก็คือใช้งานได้เลย
ใช่ ใช่
รุ่นอื่นเขาจะไว้ด้านหน้า
เออที่เป็น
ใช่
ตัวนี้เอาไว้ใต้เบาะ
ปลั๊กเสียบ
เก็บไว้ข้างใน
ที่เราลองใส่ถูก
ลองสมมติ ยังไม่ประกอบนะ
ต้องใส่น็อต400
อ๋อ
โอเคครับมาดู
Unbox อ่ะดูคลิปไว้ก่อน
unbox กล่องของแถม ZX25 มีอะไรอยู่ข้างในครับดู
Unbox โอเค
unbox <laughs> เปิดกล่อง
เป็นของขวัญ
อันนี้เป็นของขวัญพิเศษจากคาวานะครับ
อย่างดี
ใส่แข็งเหล็กได้
ดูในคลิปของอินโดนึกว่าตัวนี้จะ
ลูกยาง
ใหญ่มาก
นี่ครับการประกอบตูดมดนะครับ มันจะมีแผงเหล็กแยกมาให้นะครับ ให้ช่างเขา
ใช่ครับ
จะเหมือนตัว 400
ที่แรกผมนึกว่าตัวเท่านี้เอง
ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ช่างใส่ให้ที่ศูนย์ดีกว่าครับ
พร้อม ประกอบ
ว่าเราน่าจะใส่เองไม่ได้อ๋อมีแล้วเหรอพี่
ครับ
พร้อมใส่
แป๊บนึงนะครับ
ใส่ไงครับ
สวยเลยเนาะ
ดูกระเดื่องครับ
เอากระจกออกท้ายออก
แป๊บนึงนะ
เดิน
ผมมองไม่เห็นกระเดื่อง
เซ็กซี่เลย
มันจะมีกระเดื่องซ่อนอยู่ข้างในครับ
ตัวนี้ใช้ปรับรีโหลดโช้ค
มีสูงค่ะ
ดี
อันนี้ไปข้างในไหมพี่เนี่ยสายนี่ครับ
ตัวนี้ไว้ข้างนอกครับต้องดันไว้ก่อน
ถ้าได้พร้อมกันได้กี่เจ็บนี้
แป๊บนึงนะ
มันได้ไปเดี่ยวเลย
ถ้าได้สีขาวมาความโค้ง
ใส่ยากหน่อยนะครับ
ติดสายด้วยเหรอพี่
ใช่ครับแค่จับสายไว้บนครับ
เอาสายไว้ก่อนเอาขาไปใส่
สายมาก่อนนะ
สายน่าจะอยู่ข้างในนะพี่ผมเห็นที่เขาใส่กัน
ว่าอยู่
ใส่
นึกว่าเสียบสายใน
อ๋อนี่ไงมันยังไม่มีตัวกิฟตัวนี้
พี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ล็อกไม่ได้ นี่นึกว่าสอดใส่รูนี่
เอาตัวที่เบอร์8นะ
เบอร์8มาครับ
ใส่เข็มเนาะใส่ง่ายกว่า400
เอาไว้ข้างในเลยพี่ตัวนี้
ไม่
แต่ต้องแจ้ง
แล้วแต่
แอบแล้วแอบได้นะ
ใช่ใช่ผมเห็นอินโดเขาใส่ก็ไม่เห็นตัวนี้นะอยู่ข้างนอก
แอบได้ครับ ครับ แอบครับแอบไว้หลังใต้นี้ครับ
อ๋อนี่
เอาไว้ยกรถ
ติดปะไม่ติดแล้วแอบได้อยู่น่าจะแอบ
พอสายมันอยู่ตรงนี้
สเตอร์ โอ้สเตอร์ใหญ่ครับสเตอร์ จากสเตอร์
นี่ป่ะติดสายป่ะ
สเตอร์50ฟันนะครับ ไว้สำหรับออกตัวนี่ครับตูดมดใส่แล้ว
ตัวอินโด48นะเครื่องแรง
อินโดนี่จะเป็นสเตอร์48 ฟัน
เขา50ม้าของเรา45
เอาวาเขาแจ้งไปหลายรอบแล้วนะ
มีอะไรแนะนำหรือไหมเกี่ยวกับการใช้งานครับ
กับการใช้งานนะครับ รุ่นนี้ run-in 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับเจอกันที่ศูนย์ซ่อม นะครับ 1,000 แล้วก็รอบที่2ก็
อ่า
6,000 รอบ3ก็ 12,000 นะครับแล้วก็บวกไปทุกๆ
ทุกระยะ 6,000 กิโล
6,000 กิโล
ตอน run-in นี่ต้องคุมรอบไหมหรืออัดได้เต็มที่เลย
ถามว่าคุมรอบไหม run-in จริงๆอ่ะ แนะนำให้
คุ้ม
คุมรอบ
แต่ไม่มีใครคุ้ม
นะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าจะ running นะครับไม่ได้ run-in
สมมติว่า วันนี้พรุ่งนี้ผมเอาไปอัดออกทริปเลยนี่ได้ไหมพี่
ออกทริปเลยได้ไหมได้ครับได้
อ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับผมได้อยู่แล้ว ตัวนี้ลดรอบเนาะ ม้าจะมาช่วง 15,000 ขึ้นไป ดึงเร็วมาก
แล้วเรื่องแรงม้าอะพี่
แรงม้าตอนนี้คาวาเคลมไว้ให้ที่45แรงม้า
เราจะทำให้มันเป็นเท่าอินโดได้ไหมพี่
ก็น่าจะอยู่ที่ ECU
เปลี่ยนกล่อง
มันต้องเปลี่ยนกล่องนะครับหรือว่าต้องจูนใหม่
เพราะว่าตอนนี้ที่ต่างกันกับสเปคอินโดก็มีตั้งแต่ ECU redline เราแค่ 17,000 ของเขาอยู่ที่ 18,000 แล้วก็สเตอร์หลังเรา50ของเขา48ก็คือซึ่งแน่นอนว่าสเตอร์หลังที่มันเล็กลงเพราะว่าเครื่องเขา มันมีแรงเฉียดขึ้นมันมี torque มีแรงบิดมากกว่าของเราแน่นอน
ต้องเยอะ
ไทยกับญี่ปุ่นน่าจะตัวเดียวกัน
ครับ
แต่อินโดตอนนี้แรงสุด เพราะจดหมายพวกกฎหมายไอเสียกฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาเปิดกว่าเรา
แรมแอร์
เพราะบ้านเขาจะมี2จังหวะแต่บ้านเราไม่ให้ขายนะ ถ้าเราไม่ทำตามนี้มันอาจจะไม่ผ่านยูโรไฟ
ใครอยากดูตรงไหนคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
คาลิปเปอร์หน้า radial mount นะครับ
ที่นี่ศูนย์มิตรยนต์พัทยานะครับที่ผมมารับศูนย์มิตรยนต์พัทยาครับ
ตัวเดียวกับแซดพัน
ส่วนสีแดงดำไม่ลงนะครับวันนี้ลงคันเดียวใช่ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
วันนี้ลงคันเดียวสีเขียวนะครับศูนย์มิตรยนต์พัทยา
ขายไหมสีแดงขายไหม ขายกี่สี
เดี๋ยวผมจะให้ดูมิติ
กล้องใหญ่มาก เรางานไม่ได้ผม
คนขับนะครับเป็นยังไงบ้าง
ทำคลิป ที่เห็นอยู่ในคลิปมันเหมือนตัวเล็กๆมาดูตัวจริงใหญ่มากเลยครับ
ฝาก
โอ้เนี่ย สวยมากครับสวยมาก ตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีกนะครับ
ได้ ก็อันนี้จะให้ทางช่างเขาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับระบบให้ฟังแล้วเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกันเนาะ
โอเคครับไปดูเลย
โอเคเนาะมา
ครับ
ไปได้มา
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปทำเรื่องสัญญาข้างใน สรุป
นี่ครับ
พอดีข้างเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรับรถที่กันข้างนอก กันที่ข้างนอก เดี๋ยวไปบิดรอบเครื่องให้ฟังข้างนอกนะครับเพราะข้างในมันอื้อหน่อย
แทนเติมน้ำมันเข้าไปอีก เติมน้ำมันไม่พอ
ที่นี่ศูนย์มิตรยนต์พัทยานะครับ ใครอยากดูเปรียบเทียบ ZX6 แล้วก็ Ninja 400 ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูมิติตัวรถ
เลี้ยวซ้ายไปประมาณ500 เมตร
เดี๋ยวจะบิดรอบเครื่องให้ฟัง
เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวใส่น้ำมันให้เพิ่มก่อน
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวไม่พอไปถึงปั๊มครับ
เติมน้ำมันก่อน
เปลี่ยน ล้อเปลี่ยนคันแต่ว่า
นี่คงจะล้อ9 ล้อ 8
หน้าเอี่ยมกว่า Ninja 400
เป็นเปิดมา
จะคล้ายกัน
นินจา400นะครับ
โอ้ยขึ้น250เปิด power mode เลยเปิด F เลย กำลังเหลือเฟือ
นี่ครับฟัง พี่รอบตัดเลยพี่
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลยพี่ โอ้โหอีกดอกนึงอีกดอก
รันไปแล้ว รันนิ่งไปแล้วไม่ต้องรันยินแล้ว
ตรงนี้วิ่งถึง18,000เลยนะครับรอบตัด
พอดีกล้องติดหมวกผมเอามาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขับขี่ให้ดูแต่ว่าไมค์ผมเสียนะครับไมค์เสียผมอาจจะไปพากให้ฟังทีหลังแล้วกัน
อันนี้แรมแอร์แท้นะครับไม่ใช่แรมแอร์เทียม
ครับ
จองได้วันนี้
รูงูครับรูงูเฮ้ยแรมแอร์ครับ
คันเดิม เราจะได้เป็นคันที่สอง ถ้าเดือนหน้ารถมาลงก็ถ้ารถมาลง3 คันเราก็จะได้3 คัน ก็
รอรอรอ ก็จะมีทั้งสาย racing ทั้งสาย stunt เอาหลังมาแล้ว
ได้
มาก
ได้ได้ได้ไม่ต้อง
ดูครับเดี๋ยวไปเทียบ ZX6 ให้ดูนะครับ
น่าสุด
ว่ามิติด้านบน
ด้านหลังต้องหา
นะ
ได้หกถึงนี่ถึง
อ๋อนี่ตัว
ให้เจอมิติ400
เทียบมิติ400ก่อนก็ได้
ใช่
อันนี้เป็น400นะครับนินจา400ครับเทียบกันครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่จะดูต่ำกว่านินจา400นะครับ หน้ากากค่อนข้างต่ำกว่า แล้วก็แฮนด์นี่หมอบกว่าอย่างเห็นครับ
ก็เปิดไฟเลยจ้ะจะได้เหมือนกันเอากระจกพูด
นินจา400เปิดไฟ ดูด้านหน้า ระหว่างนินจา400นะครับ จะอวบกว่านะครับช่วงตรงหม้อน้ำจะอวบกว่านินจา400
ได้
ดูด้านบนนะครับ
นี่หน้ามันจะออกไปทางแค่นี้
ได้จ้ะ
ตอนนั้น ได้เลย
ได้
ด้านบนนินจา
ก็มาให้ข้างล่าง
400 ดูขนาดถังครับขนาดถัง
แล้วก็ลายสติ๊กเกอร์
มองจากด้านหลังมองถัง
ขนาดถังจะดูใหญ่กว่านินจา400นะครับ
ได้
ท้ายนี่ใกล้เคียงกัน
แล้ว
วัดแบบแม่นๆเรื่องแบบแม่นๆเลย
แล้วก็ถังด้วย ก็เอาท้ายออกเลย
ตัว ถังน้ำมันจะต่ำกว่านินจา400นะครับแล้วก็เบาะดูเหมือนว่าจะต่ำกว่านินจา400แล้วก็ท้าย ดูครับ ท้ายจะต่ำกว่านินจา400นิดนึง ดูมิติรถจะต่ำกว่านิดนึงครับ ดูข้างหลัง แต่ดูข้างหลังจะอวบกว่านะครับอวบกว่าในช่วง
เทียบกับ ZX
สัญญาณขัดข้องนิดนึงครับ กลับกล้องนิดนึง ดูครับช่วงมิติด้านบน
รถใครสกิดเลย
ขนาดล้อ น่าจะ150เท่ากันแม็กเท่าไหร่ครับ
150ครับ
เท่ากันเลยครับตัวนี้กับ 400
ตอนนี้แม็ ก
แม็ก5 นิ้วครับ
5 นิ้วเลยพี่
5 นิ้ว
สูงนี้ใช่ครับเท่าไหร่ครับ ตัวผมที่มันถอดไฟเหลืองเปลี่ยนมาก็ฟิตอัดขึ้นขนาด
ยางหลังจะเหมือนดูใหญ่กว่านินจา400หน่อยนะครับยางหลัง ขนาดเท่ากันใช่ไหมยางหลัง
เท่ากันครับอันนี้150เท่ากัน
แต่ว่าเส้นนี้จะดูใหญ่กว่านิดนึง
อันนี้อัพเป็น106ก็หล่อแล้วครับ
พี่ขอเทียบ ZX6 เลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่เขาจะเอา ZX6 มาเทียบให้ดูนะครับ <laughs> อันนี้คันแรกพี่เขาเอาใจหน่อยนึง
กำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อ ZX หรือซื้อ ZX25R
ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดู
ZX25 สองคันเลยไหมพี่อย่างเงี้ย
มาแล้วครับ พี่เขาจะเทียบ ZX6 มาให้ดู
จริงต้องเอา25ไว้ข้างซ้ายนะ ชอบคันเล็กไว้ข้างซ้าย เพราะว่าถ้าเอาคันใหญ่ไปไว้ฝั่งนู้นเหมือนมันใหญ่เพิ่มขึ้น
ว่าใหญ่กว่าด้วยแล้วก็ข้างหน้า
ดูมิติตัวรถแล้วกันนะครับ
เออด้านหน้าสวยกว่าเห็นเลย
ดูข้างหน้าครับ นี่คือ
แค่นี้ผมก็
แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดู แต่ผมว่าด้านหน้ามันจะ คมนะ คมมากเลย ก็แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่มุมมอง นี่ครับ ZX25R ดูเหมือนว่าแฮนด์มันจะ ตำแหน่งแฮนด์น่าจะเท่ากันครับ แต่ว่าด้วยที่ว่า ZX25 เนี่ย มันเป็นรถที่ เบาะที่มีค่อนข้างต่ำนิดนึงมันก็เลยดูเหมือนว่าต่ำนะครับ เทียบกันตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูความสูงเบาะให้ดูนะครับตอนนี้ ความสูงเบาะเนี่ย ZX6 นี่สูงกว่าเห็นเลยครับ แล้วก็แฮนด์นี่เหมาะมากดูระยะที่เบาะนะครับ เป็นระนาบเดียวกันกับที่ปลายแฮนด์นะครับ แต่เจ้า ZX25R เนี่ย แฮนด์จะสูงกว่าเบาะนิดนึง นี่ครับมิติตัวรถ ดูท้ายนะครับ ท้าย ZX6 สูงกว่าโด่งกว่า
น้ำมันเล็ก
ดูที่ขนาดถังน้ำมัน
ถังใหญ่ยาว 500 500
ถัง ZX6 ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่า ZX25 เนี่ยในช่วงเนี้ย ช่วงอกเนี่ย จะดูกว้างกว่า ZX6 ซึ่ง ZX6 มันอาจจะมีถังน้ำมันที่ว่ามันในระดับเดียวกันนะครับ ครับดู ตรงอกแล้วว่าหน้ากากเนี่ยใกล้เคียงกับ ZX6 มากครับผมว่าเท่ากันเลย ไม่ต่างครับไม่ต่าง แต่ ZX25R เนี่ยถังน้ำมันจะเล็กกว่า เห็น แต่ในช่วงอกใกล้เคียงกันมากครับ ขอคอมหน่อย
ได้จ้ะ
ครับ ถังน้ำมันจะเล็กกว่าแต่ว่า ช่วงอกไปหาตรงหน้ากากเนี่ยเท่ากันเลยครับ แต่ถ้านั่ง ZX6 จะหมอบกว่านะครับ
แต่ตรงนี้จะเหมาะ
คือจะถ่ายเดี๋ยวเปรียบเทียบท่านั่งให้อยู่ ท่านั่ง ZX6 จะออกประมาณนี้ครับ
ของเปรียบเทียบท่านั่งระหว่าง ZX6 กับ ZX25R ตัวใหม่นะครับ
อยู่ประมาณนี้ ที่ดูด้านข้างเลย นี่ครับองศาจะอยู่ประมาณนี้ ZX6 นี่แต่ผมครอบ ZX6
มา องศาการขับ
ตอนนี้ถ้านั่งจะสบายกว่านะครับไม่หมอบเท่าไหร่ไม่หมอบประมาณนี้ นั่งสบายกว่า
เหมือนท่านั่งของ ZX25R จะสบายกว่านะครับ น่าจะไม่เมื่อย
จะหมอบได้เยอะกว่า ZX6 นะครับ เพราะว่าถังตัวนี้จะแบนกว่า โอ้ถังนี้ตัวนี้จะแบนกว่าจะหมอบได้เยอะกว่า
ถ้าได้พักเท้าโยงขยับออกไปจะแจ่มมากเลยนะครับ
ถ้าใส่เกียร์โยงจะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ZX6 ผมขอจบ การ ไลฟ์สด ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป การขับขี่ใช้งานให้ดูตอนนี้เราก็ดูมิติตัวรถไปก่อน เทียบกับ ZX6 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับการขับขี่ให้ดูวันนี้แหละเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะได้ดูกันนะครับกดติดตามไว้เลยครับ นี่ครับ เบาะต่ำกว่า ZX6 เห็น เห็นเลย แต่ขนาดตัวรถก็ไม่ต่างกันมากครับ ขนาดไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ สำหรับ 250 ซีซีผมว่าใหญ่ใหญ่นะ
สเตอร์หลังเราได้ใหญ่กว่าอินโด
สเตอร์หลังเรา50ใช่ไหมพี่
ใช่50
สเตอร์หลัง50แล้วอินโดเท่าไหร่นะ
47ครับ
อะไรครับ
ของอินโดสเตอร์หลัง
48หรือเปล่า
ของเดียว48ครับ
48
โด48
แต่ของเขา150 ม้า
แต่ของเขาได้รอบสูงกว่า
ใช่รอบเขาสูงกว่า
โอเคครับ สำหรับการรีวิวรับรถครั้งแรกคันแรก ไม่รู้ว่าทาง จะรับคันแรกในประเทศไทยหรือเปล่า นะ แต่ว่าถ้าใครรับก่อนผมก็ คอมเมนต์มาเบาๆนะครับ ผมมโนไปเอง <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวทำคลิป การใช้งานให้ดูครับ สวัสดีครับ